เดี๋ยวพอกันแล้ว
ถูกถูกถูกปฏิเสธ
หิมาเด้อหมวดยุสลาแล้วก็พักกันเป้าขอมา คือว่าตู้ข่อยจะเปิดที่แล้วมันตีเสียใจนะคะ ว่ามีของฟรี เข้ามาเลยแม่เข้ามา รีบรีบรีบเร่งเร็วไว ขอบคุณค่ะ โอ้ยออกมากันเงินโหลดไว้มันมันมัน <laughs> มาเอิญพ่อเนอะ ว่าสังเกตกระโปรงเขาตี อาเชิญนะครับพ่อพ่อแม่แม่อันเป็นที่รักที่เคารพและที่สุดนะคะของที่สุด อ่ะผู้ยืนเบิ้งที่ทั้งขางนี่ก็จะไปเก็บเอาเงินคือเก่าด้วยนี่เด้อ <laughs> อ่ะอีกจะน้อยที่งานสาวน้อยเป็นบัตรแพงครับกับที่ทำการแสดง ขอบคุณนะคะ ล่ำที่แม่ และล่ำให้ฟัง แล้วผมละรวยมามาหาละรวยผู้ขาเสกน้อใส่เปียง เอา เพิ่นขอล่ำ แล้วกระเป๋าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสัมมาพระโคดมสิจมห้วยกมลกา ถ้าถาทำจบสิ้นลิ้นทองกะละเวกเสียงคนขังใส่ผู้เฒ่าถึงยามเศร้ายาสุดหญิงเดโน เอา คอยเป็นผู้รับลูกสาวเป็นผู้นางเอาเงินนะลูกเด้อ อามัตตบานค่ายค่ะขอบคุณหลายๆบ้านค่ายใช้ผมมุติแม่ โอ้เมื่อคืน
ใส่แม่แม่ล่ำเบิ้ง
เมื่อคืนนี่บ้านหนองเพราะว่า เออเมื่อคืนบ่ได้เบิ่งเพราะว่างานยกเลิกไป มาเบิ่งอยู่นี่บ่มียกเลิกกันแล้วกัน ตู้ข่อยบ่หนีข่อยบ่ได้เงินหมู่เจ้าว่าซั่นต่อไป เออ จ้า ขอบเออทายผู้ใดพอทายรวมเตีย เออเอาทายทายแล้วไปติดไว้หนาคอกเป็ดเด้อ
เอาคือว่าจังสัน คือว่าจังสันแม่
เอาเป็ดบ่ตาย
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย
และหนูอุ๋งอิงมาถึงแล้วแถวทางไกล
โอ้ ย
ได้ยินบ่
แท้ตึก
และลูกสาวหลาอีพ่อ
ค่ะ โอ้ยเอาทีละเอาเงิน
เออ
ทีละ อ่า
อาดแม่
ขอบคุณค่ะคุณแม่ให้รวย
เอามาเด้อพี่น้องเด้อเลยอยู่ด้านนอกนะครับที่ศิวะสิโตเขามากกันเลยนะครับพี่น้องครับนะ
คุณยายสัน
เอาเป็นอย่างคือเป็นแขวแค่แง่ขึ้นมาเออ
อันใดล่ะ เอากูก็ใส่ไปสลับเวอร์เอ้ยยังก็ได้ ครับโอ้ยเอิญพ่อใหญ่บ่เว้านำดอกกู
พญามอดจังไหนบ่เป็นพญามอด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
เบิ่งคักๆเบิ่งคักๆอันนี้มันพญามอดอันนี้พญายมตัวนี้
นี่ ยังแม่มึงจิกกูหมอดที่หามึง
โอ้มาบอกเสียงเก่าขึ้นแต่บัด เอาท่านผู้อาวุโสเขาไปใส่ลงมาเลยเนาะ
โอ้อยู่อยู่พุทธสงฆ์มัน โอ้พุทธสงฆ์ พุทธสงฆ์กันไหนวะ
พุทธสงฆ์กับบุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่
เออ บ้านจะไปกินกระแตวนะดิ
จักแล้วกูก็จำได้แต่บ้านกูนอนบ้านกูอยู่เสริงสางเนาะ
โคราช
เออ อันนั้นอยู่กันไหนจ้ะ
อยู่เฮียน
อ๋อเขาก็อยู่เฮือนอะไรอีปอบนี่ก็ได้
พยัคฆ์
พยัคฆ์
พยัคฆ์สารคามอยู่พอ
พยัคฆ์สารคามจะได้พยัคฆ์กับพยัคฆ์กับสารคามกับสารคามก็อีปอบนี่ก็ได้
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม อยู่หน้าศรีนานวล โอ้จ้า โอ้ จะเจีย พอกันจิ้วก็ได้หรอพอเอ้ยมันโดนแล้ว
เอาเล็กน้อยดิ ลูกลูกเจ้าตี
จ้าพ่อมันอยู่ใส่
เอาก็เป็นตาออมใส่ปีนะสู ไปหาหยอกลูกเขาสิไหลให้ พี่น้องครับได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี่เลยครับซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยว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  เอาเสียงใหญ่กว่านี้
สวัสดีครับพี่น้องที่อยู่ด้านนอกนะครับรีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในนะครับพี่น้องครับ
เออเสียงแบบนี้ เสียงแบบพ่อใหญ่แล้วเบาเยอะทั้งหนาแต่สีบ่ไหวได้เพราะเป็นตะคบเสีย
คุณลองได้
โอ้ยจะไปสอดไม่นี่ไหม มีกันยังมีไปจะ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 
ไม่ก็ไปหาซ่อมจากเขาเนาะ
เอาเข้าไปซ่อมแต่ปานคนก็มาเลยพี่น้องอันนั้นอันนั้นมันเสียงคอย อันนี้มันเสียงแห้งบาดเดียว
เออ ใส่ชุดนี้จะไปหายืนอยู่กลางป่าเลย
ยัง
กลัวเป็นงูเหลือมกูแล่นยาคาดเลย
อีเมเอ้าพ่อมอนพ่อมอนหายตัวได้
ปอบ โอ้กูอยู่นี่
โอเค
ไม่โดนตัวไหนมาเนี่ยยี่ปอบเนี่ย
ยังแล้วก็ว่ามันเจ้าหายตัวได้เนาะ
โอ้ เซ้ยเล่นโทรศัพท์มาสนใจแพะพูด
แต่ละเขาเป็นคนฉีทีมางวน ผสมออกมากก็ได้หาร้อยหกร้อยแล้วดิไม่นี่มันก็ได้สองร้อยสิบหกสิบมึง
เนี่ย ปาด คนผู้งามเป็นสิล่ะ
เม็ดใหญ่
บุญนังนางเซยอยู่เขาบอกสิกะเสยนี่
จ๋าทางไหนก่อน
ยืมกันร้อยละเศร้ากูแล้ว
เอาทางด้านข้างนี้มีเครื่องดื่มเนอะเอาขอบคุณครับ
ฮะ
โอ้ยี่สิบบาทก็ดีแค่เดียว
ติดหีหมากันน้ำเปลวได้เดี๋ยวนี้เงิน
มาอีกแล้ว
อะ
จะมันว่าเป็นตายมันเนาะ
เมา
นี่ยังอ่ะ
คนฉียืมเงิน ถ้าเจ้าว่าขันฮักกันแท้กันขันอยากเป็นพี่เป็นน้องกันอย่ายืมเงินกัน
เออ
เออมันสีสร้างกัน
ขอโลด
ผู้ใดผู้ใดผู้ใดคือว่าดีแท้
แต่ว่ากูอยากให้มึงสร้างกูอยู่เด้
ไปเอา
อยากให้มึงสร้างกูอยู่
เอาสัตว์
มา
นี่ไปคือคืนสร้างเจ้าเงาเงาเราสันบัดนี้
เป็นที่ดี
อุ้ยอย่ายืมกันซะ
มันก็ที่เห็นผลทันตาแต่จู โอ้ยเนาะ เอาผู้ใดมีห้องก็ถือห้องเมานะครับมันก็มันบ่ตกแล้วล่ะมันก็จะหมดแล้วมันจะไปแล้วพี่น้อง
ผู้ใดมีโฮมก็ถือโฮมมาละ
เออ
กระเสียโฮมถือมันสิถือคนเป็นหรือโฮม
ว่าของจริงเนาะ นั่นน่ะประชาสัมพันธ์อยู่ข้างหน้าครับ อ่ามาครับพี่น้องครับนะฮะหาที่จอดรถ ตามสะดวกสบายของพี่น้องนะครับแล้วก็ล็อกประตู ให้เรียบร้อยดูว่าล็อกประตูหรือยังนะครับพี่น้องครับ เออ
มันหลอกเพลงนี่หลอกในประเทศ
นะได้แล้ววันนี้
ได้ยัง
ห่วยพ่อเว้ากับนักดนตรีไปได้เลยเนี่ย
เอา
นะ
เอาก็เราตีวงใช้ไม่พอ วันนี้นะครับเรามาพบกับรูปแบบงานโชว์ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เหรอ
เป็นงานโชว์ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
เออ
ในประเทศไทย
เอาคือมีเขียวเนาะบัดนี้
เป็นยักษ์เนี่ย
โอ้ยไปแจ้งตำรวจก่อน
แต่ว่าคนจะมุ่งไปตะกินดอกเวอร์
นะ
กูเห็นหรอกว่าเป็นตะกินสักหน่อย
แน่นในได้นี่แม่
วันนี้เรามาดูนะฮะ
เห็นแนวสีแล้วแน่นในได้นี่
หมอลำหมอลำยุคดิจิตอล
เนี่ย
หมอลำสมัยยุคดิจิตอลเป็นยังไง ตั้งแต่กี่เป็นหมอลำธรรมดานี่
อืม
มันมีไฟหลาย สู้มือนี่เวทีสาวน้อย แทบจะไม่มีฉากแล้วมีแต่จอพี่น้องเบิ่งดูผมลงทุนว่านาคอยบักสามสิบล้านอยู่บ่ มีแต่จอเลยว่าสัมภา
แม่น
จันจันเบนจันเบนเหลียมาโฟกัสไฟไหม
เออ
เออปีหน้านี่ปีหน้านี่กูย่านติด แอล อี ดี อยู่น้ำสุดนักร้องอยู่
ใครขึ้นรางสั่น
นี่แหละอยู่พุ่งมึงนี่เป็นเห็นภาพเบ้อ
โอ้ผู้ใดพามาผู
แล่นเร็ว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 คือกันนะครับกับเติ้ง
พูดรุ่นมีหอดเชียงบิน เชียงบินเชียงบิน
จะพาพ่อมึงไปขี่ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ท่วงแม่งเหมือน
เข้ามาแล้วพี่น้องเข้ามาแล้วเอาอีหลีเลยได้ไหมนะ